ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.6 นะคะ วันนี้ก็เป็นการเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 24 ในหนังสือเรียนฟิสิกส์ 5 ของเรานะคะ ก็เป็นความรู้เรื่องการหาค่าฟลักซ์แม่เหล็กเหมือนเดิมเนาะ แต่ข้อนี้ก็จะมีการใส่แกน x y z มาให้เรานะคะ ซึ่งอาจจะทำให้นักเรียนยังสงสัยอยู่นะคะว่าเป็นยังไง อาจารย์ขอรื้อฟื้นความรู้นักเรียนนิดหนึ่งนะคะ คือโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นแกน 2 มิตินักเรียนจะเห็นว่าแนวนอนเนี่ยนักเรียนจะเคยเรียนประจำเลยว่าอันเนี้ยแกน x คือแนวนอน นะคะ แกน y คือแกนตั้งนะคะ แกน y คือแกนตั้ง อาจจะลงมานี่ค่ะ แกน x ก็อาจจะไปทางนี้ด้วยค่ะ แต่ทีนี้ณวันนี้ถ้าเราพูดถึง 3 มิติ มันจะมีแกน z ถ้าเราคิดนะคะตามครูนะคะ ก็คือมันจะพุ่งออกจากกระดาษตรงๆออกมา แต่เนื่องจากว่าถ้าเราวาดภาพเราต้องมีการวาดให้มันเบี่ยงไปนิดนึง เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจริงๆแล้วคือมันพุ่งออกมาจากกระดาษนี่นะคะ คือแกน z เพราะฉะนั้น 3 แกนเนี่ยมันมีความสัมพันธ์คือ x กับ y เขาก็ทำไมกัน ตั้งฉากกัน นะคะ y กับ z เขาก็ทำไมตั้งฉากกัน แล้ว x กับ z เขาก็ทำไมคะตั้งฉากกัน ซึ่งทั้งหมดนี้ตั้งฉากกันหมด นะคะ ซึ่งเป็นมิติ 3 มิติ ทีนี้ในโจทย์ข้อนี้นะคะ ให้เราหาอะไรบ้าง 1 นะคะ ครูขอพูดถึง ตัวแปรก่อนเลยนะคะ ในข้อนี้ ก็คืออ่านโจทย์ไปเลยเนาะ จงหาฟลักซ์แม่เหล็กในแต่ละข้อต่อไปนี้ เมื่อรู้ A นะคะ พื้นที่โจทย์ข้อนี้ดีมากให้ A มาเลย นะคะ มีค่าเท่ากับอะไรคะ 0.8 นะคะ ตารางเมตร เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถเขียนตัวแปรตัวแรกได้เลย 0.8 คำว่าตารางเมตรเนี่ย หนูต้องเปลี่ยนหน่วยอะไรไหม ไม่ต้องแล้วนะคะ มันเป็นหน่วยที่ใช้งานได้เลย เพราะฉะนั้นขอบคุณมากโจทย์ข้อนี้ เนาะ และมีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ คำว่าสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอนะคะ 0.5 เทสลา บอกตัวแปรตัวอะไรเรา ใช่ ตัว B นะคะ ขออนุญาตใส่เวกเตอร์ด้วยนะคะ นักเรียนพยายาม อย่าทิ้งนะคะ พยายามอันไหนที่มันเป็นปริมาณที่ต้องบอกทิศทางนักเรียนก็เขียนด้วยเนาะ 0.5 เทสลา 0.5 เทสลา มีตัวแปร 2 ตัว ถามว่าสูตรนะคะ ใช้สามเหลี่ยมช่วยจำเนาะ สูตรนะคะ ใครอยู่บนยอด ฟลักซ์เนาะ ใครอยู่ซ้าย B B ครูขอโทษ B แล้วก็ฝั่งนี้คืออะไรคะ A สลับที่ได้นะจริงๆแต่นี้เราก็เอาตามแพทเทิร์นนี้ก่อน นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้โจทย์ต้องการหาโจทย์บางทีพูดว่าจะหาอะไรก่อนเลย เพราะฉะนั้นอ่านแล้วอย่าหลงนะคะ นี่โจทย์ต้องการรู้ฟลักซ์แม่เหล็กตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องปิดตรงนี้ สูตรก็จะเอาแค่ B กับ A มาทำไมกัน คูณกันทั้ง 3 กรณี โอเคนะ ทั้ง 3 กรณี กรณีที่ 1 ค่ะ A อยู่ในระนาบ X Y แสดงว่า เอ๊ะ Y Z นะคะขอโทษ Y Z นะคะก็คือนี้แกนนี้นักเรียนจะเห็นว่าเขาระบายสี่เหลี่ยมนะคะสีเหลืองไว้ตรงนี้แล้วมีความเข้มสนามแม่เหล็กพุ่งผ่านตั้งฉาก ง่ายเลยนะคะกรณีที่1หนู ขอสวิตช์มาเป็นหน้าที่2นี้นะคะ หนูเอาอะไรมา ทำสมการอะหนูทำอะไรเอามาคูณกันเลยเพราะฉะนั้นฟลักซ์แม่เหล็กหนูเท่ากับ B คูณ A เนื่องจากว่ามันทำไมกันละ มันตั้งฉากกันแล้วค่ะถูกต้องค่ะตั้งฉากกันแล้วค่า B โจทย์ให้มา 0.5 นะคะค่า B 0.5 เทสลาเพราะฉะนั้นเติมตรงนี้ค่ะ 0.5 เทสลา ค่า A พื้นที่ให้มา กลับไปดูค่ะไม่เป็นไรนะคะกลับได้นะคะ 0.8 เทสลาค่ะ 0.8 เทสลา ตรงนี้ใส่ 0.8 ค่ะ 2 อันคูณกัน 58 ได้ 40 โอเคไหม58 40 หลังจุดทศนิยมมีตัวนี้ 1 ตัว ตัวนี้ 2 ตัว เพราะฉะนั้นลูกเลื่อน 1 2 ใส่จุดตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 0.4 หน่วยของฟลักซ์นะคะคือเวเบอร์ มีใครมีความรู้สึกว่า เลขตรงนี้มันยากมีไหมคะ ถ้ามีครูขอแนะนำว่าตรงนี้นะคะ เรามองเลขให้ง่ายบรรทัดเดียวกันเนี่ย คำว่า 0.5 เกิดจากเศษ 1 ส่วนอะไรคะ เศษ 1 ส่วน 2 เนาะ 0.5 คือเศษ 1 ส่วน 2 แล้วหนูคูณด้วย 0.8 คูณด้วย 0.8 อาจารย์ขอโทษนะคะ ตอนนี้อาจารย์ไปเลื่อนหน้าจอของหนูนะคะ 0.8 0.8 หนูเอา 0.8 กับ 1 ส่วน 2 ทำอะไรกัน หารกันถูกต้อง ตัดกันค่ะ เขาเรียกตัดกัน เพราะฉะนั้น 2 กับ 0.8 ตรงนี้เหลือ 0.4 0.4 เพราะฉะนั้นมันคือการคิดเลขง่ายๆนะคะ การมองเลขให้ง่ายก็เหมือนการมองโลกนะคะ โอ้โห ปรัชญานะคะ มองให้ง่ายแล้วมันจะคิดได้เร็วนะคะ คนที่คิดเลขเร็วก็คือเขามองภาพให้มันง่ายขึ้นนะคะ กรณีที่ 1 ตั้งฉากง่ายมากจบเนาะ ใครไม่เข้าใจคะ มีไหมคะ ไปต่อนะคะ 1.2 อาจารย์ขออนุญาตขยายใหญ่นิดนึงนะคะ 1.2 คือพื้นที่ถูกระบายใหม่ค่ะ ถูกระบายที่แกน x กับ y ค่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้ B พุ่งผ่านไปเนี่ยไม่สัมผัสพื้นที่ผิวเลยนะคะ เขาเรียกว่าระนาบไปโดยที่ไม่ผ่านพื้นที่ผิวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือเราต้องแตกเวกเตอร์ B ให้มันตั้งฉากเข้าไปในพื้นที่ ตรงนี้ อาจารย์จะแตกเวกเตอร์ B พุ่งเข้าไปในนี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนมองแกนนี้ค่ะ เราจะต้องแตกเวกเตอร์ไปทางนี้ ซึ่งเป็นการแตกเข้าใกล้มุม 90 อาจารย์ถามว่า B ของพวกเราจะเป็น B ธรรมดาได้ไหมข้อนี้ ไม่ได้ B ของเราจะต้องเป็น B แล้วคอสด้วยมุมเท่าไหร่คะ 90 องศา B cos 90 องศา นะคะทำเลยเพราะว่าเราจะได้เอาตัวเลขไปแทนในสูตรง่ายๆ เพราะฉะนั้น B นะคะสนามแม่เหล็กโจทย์ให้มา 0 จุดอะไรคะ 0.5 ใช่ไหมคะ 0.5 ป่ะ B 0.5 นะคะ แล้วตัว cos 90 พับนิ้วก้อยค่ะ ทุกคนใช้มือซ้ายนะคะ พับนิ้วก้อยมุม 90 เหลือนิ้วฝั่ง cos ไหมคะ ไม่เหลือ ไม่เหลือแทนด้วยตัวอะไร root 0ส่วน 2 ก็คืออะไร ก็คือ 0 ในทางคณิตศาสตร์ 0 คูณอะไรก็ได้อะไร 0 นี่คือหน่วยเทสลา คือหน่วยเทสลา นะคะ พอได้ B แล้วมาต่อที่ฟลักซ์เท่ากับ B คูณ A นะคะฟลักซ์เท่ากับ B คูณ A เพราะฉะนั้นหนูเอา 0 คูณกับพื้นที่ 0.8 ตารางเมตร ก็ยังคงได้อะไรเหมือนเดิม ได้ 0 เวเบอร์เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นถ้าพื้นที่นะคะกับความเข้มสนามแม่เหล็กไม่โดนกันเลย เขาเรียกว่าระนาบไป0องศานะคะ ระนาบไปด้วยกัน ถือว่าไม่เกิดอะไรคะ ไม่เกิดฟลักซ์แม่เหล็กนะคะ เพราะฉะนั้นตอบ 0 ตอบ 0 ได้เลย ต่อไปข้อที่ 3 ไม่เร็วนะคะ เร็วไหมคะ ไม่เร็วเกินไปเนาะ ต่อไปโจทย์ 1.3 เนี่ย เปลี่ยนใหม่ละ พื้นที่ก็ไม่ได้วางในแนว x y ไม่ได้วางในแนว y z แต่วางกึ่งหนึ่ง กึ่งหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งแล้วกัน ใช้คำว่าครึ่งหนึ่งแล้วกัน ก็คือมุม 45 องศา เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าครูวาดเวกเตอร์ใหม่ นี่คือพื้นที่สีเหลือง นี่คือตัว B ที่กำลังพุ่งผ่าน แล้วทำมุมตรงนี้ที่ 45 องศา 45 องศา หน้าที่ของพวกเราก็คือต้องแตกเวกเตอร์ B ให้ตั้งฉากขึ้นมาตรงนี้ การที่แตกเวกเตอร์ B ไปทางนี้ห่างหรือใกล้มุม 45 ห่างหรือใกล้ ห่างใช้ไซน์ใกล้ใช้อะไรคะ ใกล้ใช้คอส เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูใช้ B อะไรคะ B ไซน์นะคะ หนูก็เขียนตรงนี้ B ไซน์นะคะ B ไซน์ 45 โอเค B คือ 0.5 45 คือรูทอะไรคะ ทำไมรู้คะ ก็พับนิ้วกลางค่ะ มุม 0 มุม 0 30 45 ข้างซ้ายคือฝั่งนี้รูท2ส่วน2มุม 45 ถ้าเกิดใช้ค่าคอสนะคะ ก็จะได้ค่าเท่ากับไซน์นะคะ แต่ว่าคุณเขียนตรงเนี้ยจะรู้เลยว่าถูกหรือผิดนะคะ กรณีนี้ก็ต้องเป็นไซน์เนาะ เพราะฉะนั้น มองเลขให้ง่าย มองเลขให้ง่าย มีเพื่อนบอกว่า 0.5 หาร 2 ได้อะไรคะ 0.25 เนาะ 0.25 แต่อาจารย์จะมองเลขให้ง่ายคือ 0.5 เนี่ยมันคือเศษ 1 ส่วนอะไรนะ เศษ 1 ส่วน 2 เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนมันคือรูท2ส่วนอะไรคะ ส่วน 4 เทสลา ตอนนี้เรามองเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรากำลังจะไปหาฟลักซ์แม่เหล็ก ก็คือเอา B คูณอะไรคะ คูณ A เพราะฉะนั้นหนูก็แทนด้วยอะไรคะ รูท2ส่วน 4 A ของหนูคือ 0. อะไรลูก 0.8 0.8 วงเล็บจารย์อาจจะไม่สวยนะคะ 0.8 4 ตัดทอนกับ 0.8 ได้ไหม ได้ ได้ 0. อะไรลูก 0.2 บางคนนะคะ ค้างคำตอบไว้ให้ติดรูทนะคะ ซึ่งก็ไม่มีปัญหานะคะ ก็คือ 0.2 รูท2 ใครที่ไม่ค้างนะคะ รูท2คุณสามารถแตกออกมาได้เป็นอะไรคะ รูท2 1.414 นะคะ 1.414 คูณกับ 0.2 นะคะ ก็จะได้ประมาณ 0. อะไรคะ 28 นะคะ มีข้างหลังด้วย หน่วยเป็นเวเบอร์ หน่วยเป็นเวเบอร์ เนาะ WB โอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างการเฉลยแบบฝึกหัด 3 ข้อย่อยนะคะ ก็หวังว่าจะช่วยให้นักเรียนเข้าใจนะคะ มากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ